ไปต่อกันที่ข่าวของนักร้องสาวโบกี้ไลออนนะคะคุณผู้ชมก็ได้ออกมาอัปเดตอาการเสพติดช้อปปิ้งของเธอค่ะว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะช็อปน้อยลงแล้วแต่ก็ยังคงต้องเข้าพบจิตแพทย์อยู่ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะนักร้องสาวสวยโบกี้ไลออนก็ออกมาเปิดใจว่าเธอเสพติดการช้อปปิ้งจนสูญเงินเกือบล้านบาทนะคะแล้วก็ต้องเข้าพบจิตแพทย์เพื่อบำบัดค่ะล่าสุดนักร้องสาวก็ได้เปิดใจกับทางทีมข่าวบันเทิง MONO29 ของเราว่าตอนนี้อาการเสพติดช้อปปิ้งของเธอน้อยลงแล้วนะคะเพราะว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องนำเงินไปสร้างบ้านก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้เธอคิดได้ค่ะโดยก่อนหน้านี้ที่ช้อปปิ้งหนักก็เนื่องจากเครียดแล้วก็ว่างงานนะคะในช่วงโควิด -19 แต่ถึงแม้ว่าอาการเสพติดช้อปปิ้งจะน้อยลงแต่ก็ยังจำเป็นต้องทานยาแล้วก็เข้าพบจิตแพทย์อยู่ตลอดไปฟังเสียงโบกี้กันหน่อยค่ะ
ก็แบบว่าหยุดช้อปปิ้งไม่ได้ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ก็คงต้องหยุดบ้างแล้วค่ะ
มันเป็นมานาน
เป็นมานานมากแล้วค่ะ แต่เพิ่งมาเป็นหนักๆช่วงปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเนื่องด้วยโควิดนี่แหละมันว่างอ่ะมันเครียดที่เงินไม่มีก็เลยไปซื้ออีก แล้วพอซื้ออีกก็ไม่มีเงินประมาณนี้เพราะถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าเป็นคนที่เคยเป็นอาจจะแบบระบายอารมณ์หรือว่าลงกับอะไรบางอย่างแต่เราอ่ะลงกับการซื้อของช้อปปิ้งบางอย่างเราไม่ได้อยากได้แต่ว่า
มันก็ความสุข
ใช่ ซึ่งก็ซื้อมาแล้วก็สุขจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะก็น้อยลงมากแล้วค่ะ เพราะว่าก็เพิ่งซื้อบ้านแล้วก็ต้องเก็บตังค์ทำบ้านด้วย พบหมอค่ะ แล้วก็ต้องปรึกษาหมออยู่ทุกเดือนในเรื่องนี้ค่ะ ให้เขาช่วยปรับยาแล้วก็ปรับชีวิตประจำวันว่าเขาจะให้การบ้านเรามาทำอะไรอย่างเงี้ย